รีวิว RollerRid สี่คันรวดใน หนึ่ง คลิปกับร้าน sjm ประดับยนต์นะคะ มาอีกแล้วกับซีรีส์นี้นะคะ ยาวๆกันเลยวันนี้ก็ติดกัน สี่ คันเนาะวันนี้ สี่ คันนะคะ เริ่มจาก D-Max คันนี้นะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วลูกค้ากำลังติดคิวรอเพิ่มนะคะ แล้วก็ สอง คันแรกเช้านี้นะคะ Revo อีกคันกำลังติดอยู่ เดี๋ยวอีก สอง คันจะเป็นบ่ายใช่ไหมช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะคะอ่ะรีวิวคันนี้เลยแบบเรียวๆนะคะ แบบเรียวๆนะคะ D-Max คันนี้ลูกค้ามาติดตั้งเป็นรุ่น manual เนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดกระบะท้ายรีวิวให้ลูกค้า ไม่รีวิวอะไรเยอะเพราะว่ารีวิวแบบเต็มๆบ่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปยาว รีวิวแบบพอเข้าใจนะคะ อ่ะสไลด์ได้เลยมันจะเบามากนะคะ ประมาณนี้พื้นที่ด้านในเนาะเดิมๆเลยอย่างที่บอกนะคะ ไปไวนิดนึงเนื่องจากหลายคันมากอ่ะโอเค ตรงกลางล็อกได้หนึ่ง step นะคะ แล้วก็ดึงสุดๆได้เลย เบามาก นี่นะคะ ไฟอัตโนมือด้านล่างค่ะตากล้อง ไฟอัตโนมือด้านล่างนะคะ นี่ อัตโนมือไขถ่าน ไขน็อตเปลี่ยนถ่านได้ใช้ถ่านว่าสั้น เช้าๆเราก็จะลิ้นพันๆกันหน่อยนะคะ พอแล้ว พอแล้วเดี๋ยวคลิปยาวนะคะอ่ะ D-Max เสร็จแล้ว รอติดคิวรอแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวรีโวต่อ แล้วก็อีกสองคันบ่ายไว้เจอกัน <laughs> คันที่สองเสร็จแล้วนะคะกำลัง test อยู่ว่าลื่นไหม ซึ่งลื่นมากดูดิ อันนี้เป็นรีโวนะคะ มาติดเป็นรุ่น manual เนาะนี่เลย ลื่นมากตรงกลางล็อกได้ครึ่งหนึ่งเหมือนกันกับ D-Max แล้วก็อีก step คือปิดสุด ที่สำคัญคันนี้ลูกค้าติดล็อกฝาท้ายไปด้วยนะคะ โอ๊ยหนักอึ๊บอ่ะลูกค้าติดล็อกฝาท้ายไปด้วย ซึ่งกุญแจดอกไหนคะกุญแจดอกนี้แหละ <laughs> กุญแจเยอะจัง อันนี้แหละ ไม่ใช่นะคะ เป็นมุกเป็นมุก อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ อันนี้ล่ะอ่ะใช่ <laughs> กุญแจลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
อ่ะถ้าเรากดล็อกรถเนี่ย มันก็จะล็อกทั้งห้าบาน เพราะว่ารวมตัวนี้ด้วยนะคะ ล็อกแล้วนะคะ ถ้าเรากดปลดล็อกรถ อ่า เป็นไง ปลดล็อกแล้วนะคะ เอาล็อกอีก ตัวนี้ add เพิ่ม สองพันห้าร้อย บาท RollerRid ราคาเท่ากันกับ D-Max ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นแบบรุ่นไฟฟ้ากันนะคะ คันที่สามกับคันที่สี่เนาะ บ๊ายบาย คันที่สามเสร็จแล้วมารีวิวกัน ถ่ายตอนติดตั้งไม่ทันนะคะ นี่เลยกับ Toyota Revo ลูกค้าคันนี้เห็นชัดไหมคะ โอเค ลูกค้าคันนี้มาติดเป็นรุ่นไฟฟ้านะคะ รีโมทคอนโทรลตัวนี้ใช้งานง่ายสะดวก control ด้วยรีโมทจบเลยนะคะ เป็นยังไง stop ได้ทุก step แบบนี้นะคะ อุ้ยตากล้องมาดูไฟ ลืมไปว่ามีไฟด้วย เดี๋ยวตากล้องมาดูไฟนะคะ ด้านในมีปุ่มเปิดไฟ control ไฟให้ สว่างมากนะคะ นี่เลย โอเค มุมนี้ได้อยู่ไหม ได้อยู่นะ อ่ะ กดปิด สไลด์ปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถ stop ได้แค่กดปุ่มเดิมแบบนี้ โอเคนะ นี่ สนนราคาไฟฟ้านะคะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวไปดูคันที่สี่กัน Ford Ranger คันที่สี่มาแล้วนะคะ แล้วก็คันที่สามที่รีวิวเมื่อกี้ก็พี่เขากำลังกลับแล้วนะคะ คันที่สี่วันนี้เป็น Ford Ranger นะคะ มาติดตั้งเป็น Roller Rid ไฟฟ้าเหมือนกันวันนี้ไฟฟ้าสอง manual สองไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งเสร็จกันเนาะโอเค มาค่ะ คันที่สี่ของเราเสร็จแล้วนะคะ อาจจะเย็นนิดหน่อยแต่ว่าวันนี้คิวแน่นจริงๆ มามามา ลูกค้ารถเป็น Ford Ranger Wildtrak นะคะ มาติดเป็นรุ่นที่มี Roll Bar Sport Wildtrak เนี่ย signature คือมี roll bar sport แบบนี้นะคะ คือมีทุกคันจากศูนย์เนาะติดตั้งได้ตรงรุ่นนะคะ รีโมทอุ้ยยังอยู่ในซองอยู่เลยเขินจัง แกะก่อนนี่เลยนะคะ มีรีโมทไปให้สองตัวนะคะ ลูกค้าไปเร็วนิดนึงเราจะไม่รีวิวเต็มรูปแบบนะคะ รีวิวแบบสี่คันพอวันนี้ อ่ะ กดเปิดได้เลย smooth มากเลยนะคะ stop ได้ทุก step แบบนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมาก นี่เลยเป็นไง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเออเดี๋ยวลูกค้าถามว่าราคาเท่าไหร่ manual สองหมื่นหนึ่งไฟฟ้าสองเก้าเก้าร้อย ถูกจริง อันนี้ไฟนะคะ ฝนจะตกแบบนี้กันน้ำได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ กดปิดไป สะดวกมากใช้งานรุ่นไฟฟ้ารู้สึกสวยมาก เพราะว่าก็สวยจริงๆนะคะ <laughs> กดปิดได้เลยนะ พูดเองก็เขินเองอะ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจบทั้งสี่คันนะคะ ซีรีส์สี่คันของเรามาให้อีกบ่อยๆแน่นอนนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าราคา <laughs> RollerRid รุ่น manual สองหมื่นหนึ่งพัน บาท และไฟฟ้า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไม่ได้ลืมบอกราคาแล้วนะ บอกทุกคันเลยนะคะ ใครสนใจร้าน SJM ประดับยนต์ของเราแบบนี้นะคะ search ใน Google Map SJM ประดับยนต์ใน Google Map เจอเลยนะคะ ใครสนใจก็คลิกมาได้เลยนะคะ มีพิรุธบ่อยมากเลยอะเหนื่อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า